นี่ครับพี่น้อง แจ้งมาแล้วก็ไปยามแห้วที่ห่างไว้เมื่อวานนี่แหละครับ พ้ออยู่ขุยเดียว ห่างไว้สองสามหลัง จักสิเป็นจั่งใด ไปลุ้นกันครับ มาบริเวณนี้ก็ป่าข้างริมห้วย หม่องนี้ไปเลาะเบิ่งแล้วเมื่อวานนี้บ่มีฮอดทางหนู ก็เลยบ่ได้ใส่ บ่ได้ห่าง ห้วยน้ำ ห้วยมีแต่จอก ปลาก็บ่หลายแล้วครับห้วยนี่ ว่าน้ำขอดทุกปี แห้งทุกปี น้ำมาปีละเทื่อก็มาแป๊บเดียว นก ตะเวนสาดส่อง เหลี่ยมตา ใกล้จะฮอดที่หมายแล้วครับ ผมเคาะปลาไว้ถึงที่หมายแล้วครับผม เอาไว้ข้างหลังผม แต่หมายที่ผมลงไปห่างอยู่ข้างหน้า ย่างต่ออีกหน่อยหนึ่ง ปลาหมู่นี้ผมห่างวัน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่ามันเป็นยังไง ลงไปหมู่นี้ละ หมายทางไว้ โอ้โห คอยหยองที่เขาแล้วครับ หาปลาอ้อย โอ้ย นี่เลย โอ้ โอ้ ผิดหวังครับพี่น้อง เนี่ยรูดแต่บ่ลั่น โอ้ ผิดหวังอย่างคักเลยมื้อนี้ เก็บแห้วแล้วครับ <coughs> ผิดหวังแล้วครับมื้อนี้ ออกไปทางไหนวู้หนูก็ได้ เดี๋ยวค่อยแก้มือใหม่นะครับ มื้อลุน บ่ได้มื้อนี้ก็มื้อลุนก็ออกล่าใหม่ ธรรมดาละครับ มื้อได้มื้อบ่ หาลางมื้อก็ห่าง 20-30 หลัง ก็ได้แค่ตัวสองตัว หาลางมื้อห่างสามหลังก็ได้สองตัวก็มี